คู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะคะ น้องปักบัวค่ะรู้ใจที่แทกูค่ะ
เอาละสามสถานที่นี้คิดว่าที่ไหนที่บัวชอบ
น่าจะเป็น
และเป็นบัวมากที่สุดอ่ะคน
ถนนคิมกังซอกแล้วกัน เห็นเขาพูดอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าชอบการถ่ายรูปชอบอะไรเงี้ยมีคาเฟ่ด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆนิสัยเขาเป็นยังไง
เนี่ยคาเฟ่แหละครับ
สายคาเฟ่
คาเฟ่ถ่ายรูปเนี่ยใช่ครับ
รู้นิสัยกันด้วยค่ะ
นี่เลยนะบอกแล้วว่าเป็นสายแบบถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วทุกที่คือ location สวยถ่ายรูปสวยหมดเลยแต่ถ้าให้เลือกก็คงเลือกที่เคยบอกไปค่ะคิมกวางซอกค่ะเพราะว่ามันมีแบบ
อ๋อ
นอบรู้ใจบัวที่สุดค่ะ
หลายอย่างในตรงนั้นให้เราแบบว่าเออกินได้ถ่ายรูปได้ช้อปปิ้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ครับ
บินตรงไปถึงที่นั่นปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคืออะไร
ของบทมาอ่านเป็นอันดับแรกเลยจริงๆเพราะว่าลงไปถึง
เป็นนักแสดงที่ดี
เราต้องทำงานเลยไงพี่นุ้ยแล้วคือแบบ
อ๋อ
เราต้องแบบเราคือซีนมันเยอะมากเราไม่มีเวลาที่จะแบบ
อืมอืม
อะไรเลยก็ตื่นเต้นแหละว่าอุ้ยอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็ต้องทำงานเนาะเราก็ต้องแบบดูบทแต่แรกเลย
ใช่แล้วบทยาวด้วย
ใช่
รักงานนะคะรักงาน
ค่ะ
คือจิตใจฝักใฝ่เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน
เถียง
โอ้
ถึงว่ากินก็ไม่ออกไปกิน <laughs> เที่ยวก็ไม่ออกไปเที่ยว เออเพราะบทเขายาวเขารับผิดชอบเยอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คุณดูดีมากค่ะเหมาะสมกับชุดที่คุณใส่ขาวสะอาด
พระเอกของเราแล้วมาฟังบัวกันบ้างนะคะ
เอาบทมากอดไว้เลยค่ะไว้ที่หมอน จะได้ซึมเข้าไปไม่ต้องอ่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าอย่างแรกที่ทำเลยคือลงเครื่องไปแล้วหาร้านกาแฟคือหนูเป็นคนชอบกินกาแฟ
อ๋อ สายคาเฟ่
ใช่ตอนที่หนูไป แทกูอ่ะก็จะคาเฟ่เยอะมากก็จะลองร้านกาแฟเยอะมากเพื่อดูว่ากาแฟที่ร้านไหนเขาอร่อยอะไรเงี้ยค่ะจะมีร้านหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมเลยแล้วเพิ่งค้นพบตอนวันก่อนที่จะกลับว่าโอ้ยกาแฟร้านเขาอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เขาเรียกว่าลอง
อ๋อ
นี่นะคะความน่ารักของพ่อเป็ดแม่เป็ดของเรา
จนเล่นละครผมก็แบบ ไปอย่างเงี้ย
น่ารักมากๆเลยค่ะ